คอมเมนต์จากพี่น้องชาวพุทธนะครับ ศาสนาพุทธไม่ใช่ความเชื่อแต่คือความจริง ส่วนอิสลามเป็นแค่ความเชื่อไม่ใช่ความจริง มันต่างกันแน่นอนครับ ความเป็นจริงกับความเชื่อขอยึดความเป็นจริงดีกว่าภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นชาวพุทธ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับผมศาสนาพุทธสอนให้รู้จักความจริงศาสนาอื่นสอนให้คนเชื่อเชื่อแบบไม่มีเหตุผลด้วย คือถ้าเราไปดูคอมเมนต์ของพี่น้องชาวพุทธเนี่ย เขากำลังจะบอกว่าศาสนาที่ นับถือพระเจ้านั้น หรือว่าศาสนาที่ เป็นเทวนิยมนั้น อิงอยู่กับความเชื่อแต่ศาสนาพุทธเนี่ยคือศาสนาที่อิงอยู่กับความจริง ซึ่งถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับทุกศาสนาล้วนแล้วแต่มีส่วนที่เอามาใช้ปฏิบัติได้จริงณเวลานี้แล้วก็มีส่วนที่เป็นความเชื่อไม่ว่าจะเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เกิดในอดีตหรือสิ่งที่บอกกล่าวถึงสิ่งที่อยู่ในอนาคตหรือในอีกภพหนึ่งที่เรานั้นไม่อาจที่จะก้าวล่วงได้ณเวลานี้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาเกณฑ์อะไรมาตัดสินว่า ศาสนาของเขาอยู่บนความจริงเดี๋ยวผมจะมาชี้ว่าศาสนาของคุณนั้นอยู่บนความเชื่อยังไง สิ่งที่เราสามารถที่จะยึดถือได้ณเวลานี้ อย่างเช่นศีลห้า อย่าง ในศาสนาคริสต์ก็มี อะไรนะบัญญัติ10ประการอย่างของอิสลามก็มีครับวิธีการปฏิบัติ ตัวให้อยู่ในศาสนา มันก็คือศีล และอย่างในศาสนาพุทธพูดถึงวิธีการรับมือกับความทุกข์เขาเรียกว่าอริยสัจสี่ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราไม่เถียงครับเพราะว่าทุกอย่าง มันก็จะต้องดำเนินไปตามเหตุปัจจัยอย่างที่อาจารย์เบียร์เขา คุยเอาไว้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งใหม่ มันไม่ใช่สิ่งใหม่เพียงแต่ว่าในแต่ละศาสนาเนี่ย เขาก็จะใช้คำที่มันต่างกันออกไปแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าแล้วคุณจะมาผูกขาดว่าสิ่งนั้นมีแต่ในศาสนาพุทธไปเพื่ออะไร ทีนี้เราจะมา พูดถึง ความเชื่อว่าในศาสนาคุณนั้นไม่ได้อิงอยู่กับความจริงอย่างเดียวแต่อิงอยู่กับความเชื่อไม่ต่างอะไรกับศาสนาอื่นนะครับ อย่างนรกสวรรค์เนี่ย พวกคุณเคยไปเห็นไหม ไม่เคยไปเห็นไม่มีหลักฐานแล้วเชื่อว่ามีนรกสวรรค์ได้ยังไง เชื่อว่ามีภพภูมิอื่นได้ยังไงเคยไปเห็นหรือยังครับ มีหลักฐานมีภาพถ่ายให้เราได้เห็นไหมอย่างพวกเปรตพวกยมบาลเทวดาเทวทูตทั้งหลายเนี่ย เคยเห็นไหมครับแต่คุณเชื่อไหม อย่าบอกนะครับว่าคนในศาสนาพุทธไม่เชื่อในสิ่งเหล่านี้ การเวียนว่ายตายเกิดคุณเคยเห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เราได้ยินมาจากศาสดาที่จดบันทึกเอาไว้ในคัมภีร์ แล้วเราให้เครดิตกับท่านเราจึงเชื่อว่าท่านนั้นพูดความจริงเราไม่มีหลักฐานอะไรด้วยซ้ำซึ่งศาสนาคริสต์ก็มีศาสนาอิสลามก็มีเป็นแบบนี้ทุกศาสนาเลยแล้วคุณจะเอาจุดใดจุดหนึ่งมาผูกอย่างเช่นอริยสัจสี่หรือ วิธีการดำเนินชีวิตของคุณเนี่ย มาผูกขาดว่าเฮ้ยศาสนาเราเนี่ยมันคือความจริงแล้วศาสนาอื่นที่ไปยึดอยู่กับพระเจ้าว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่ดลบันดาลสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ย เป็นศาสนาที่อิงอยู่กับความเชื่อไม่เลยครับ ศาสนาคุณนั้นไม่มีหลักฐานด้วยซ้ำว่าพระพุทธเจ้าเกิดมาแล้วเดิน7 ก้าวได้ยังไง ลองเอาภาพวิดีโอหรือภาพถ่ายหรือหลักฐานอะไรเอามาให้เราดูก็ได้ คุณก็ล้วนแล้วแต่เชื่อไปตามนั้น กาลเวลามันเนิ่นนานมาแล้ว เราก็เชื่อไปตามนั้นก็เหมือนกับที่ เราบอกว่าท่านนบีนั้นสามารถที่จะขอให้พระผู้เป็นเจ้านั้นผ่านดวงจันทร์ซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อ 1,400 ปีที่แล้ว แล้วคุณหาว่าเรางมงาย แล้วเจ้าชายสิทธัตถะเดิน7 ก้าวได้ยังไงสิ่งนี้คุณเอาหลักฐานอะไรมายืนยัน ถ้ามันไม่ใช่ความเชื่อแล้วมันคืออะไร แล้วมันคืออะไรสิ่งนี้เราอยากจะรู้แล้วนิพพานเนี่ยคุณเคยไปถึงหรือยังหรือคุณแค่เชื่อว่ามันมีลองเอาหลักฐานมาให้เราดูหน่อย นิพพานเนี่ย มันคืออะไรมันคือสถานที่อะไร ไม่มีใครรู้ไม่มีใครไปถึงมีแต่คำอธิบายอย่างเดียวซึ่งณเวลานี้เราก็ยังไม่เคยเห็น พระรูปไหนที่ ดับขันธ์ปรินิพพานเราได้ยินแต่คนในอดีตว่าโอเคนิพพานแล้วนะนิพพานแล้วนะทุกวันนี้โอ้โหไม่มีใครเลย เราแทบจะไม่เห็นว่ามีใครนิพพาน แล้วไอ้นิพพานเนี่ยมันคืออะไร ทำไม สิ่งเหล่านี้มันจึงฟังดูเป็นความจริงไปได้ทั้งที่ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรสักอย่างเลยมีแต่ตัวบทอยู่ในคัมภีร์ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะชี้ให้คุณซึ่งพวกคุณก็ทำกันอยู่ทุกวันนั่นก็คือ การกราบพระพุทธรูปกราบไปเพื่ออะไรเพราะพวกคุณเชื่อว่าการกราบก็คือการรำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คือจะให้เราคิดยังไงคือให้เราคิดว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันสถิตอยู่ในรูปปั้นหรือยังไงครับ สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่คุณเชื่อไปเองเชื่อว่าการกราบพระพุทธรูปนั้นมันจะทำให้คุณรำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณก็เลยไปกราบเพื่อที่จะรำลึกถึงมันซึ่ง ถ้าเราทุบรูปปั้นเนี่ย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันจะออกมาไหม หรือเราแค่เชื่อเห็นไหม ก็เพราะว่าเราแค่เชื่อเราเชื่อแบบนั้นไม่มีหลักฐานเลยว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในรูปปั้นหรือการกราบรูปปั้นนั้นมันจะทำให้เรารำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ ถ้าหากว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงแล้วสมัยที่พระพุทธเจ้าเพิ่งจะจากไปหลังจากนั้นที่กรีกยังไม่มาสอนให้เขาปั้นรูปปั้น ตอนนั้นน่ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันไปสถิตอยู่ตรงไหน แล้วคนสมัยนั้นเขารำลึกด้วยกับอะไรตอนนั้นยังไม่มีรูปปั้นให้เขาไปกราบ มันอยู่ในต้นไม้หรืออยู่ในก้อนหินหรืออยู่ที่เสาบ้านหรืออยู่ที่ไหนล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนมโนขึ้นแล้วก็ไปเชื่อว่ารูปปั้นนั้นคือตัวแทนของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จริงๆพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันอยู่ในใจไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สื่อด้วยซ้ำ แต่พวกคุณก็เชื่อว่าการทำแบบนั้นจะทำให้คุณนั้นใกล้ชิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่คือความเชื่อล้วนๆครับ มันไม่ใช่ความจริงเลย มันคือความเชื่อล้วนๆมันคือความจริงยังไงครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้คุณ พูดอะไรเนี่ยให้ อยู่บนพื้นฐานของความจริง ไหนๆคุณก็บอกแล้วว่าศาสนาของคุณเนี่ยตั้งอยู่บนความจริงเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะพูดอะไรเนี่ย พูดให้มันครบทุกบริบทพูดให้มันตั้งอยู่บนความจริง ศาสนาทุกศาสนาล้วนมีส่วนที่เป็นความจริงแล้วก็ส่วนที่เป็นความเชื่อ ใช่ครับความเชื่อ มันจะเป็นความเชื่อที่น่าเชื่อถือขึ้นก็ต่อเมื่อความเชื่อนั้นมันสมเหตุสมผล และความเชื่อนั้น จะกลายเป็นความจริงได้ก็ต่อเมื่อมันมีหลักฐาน แล้วทีเนี้ยไอ้สิ่งทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนรกสวรรค์นิพพานพูด ยมบาลเปรตพระรัตนตรัยที่มันอยู่ในรูปปั้นหรือว่าเชื่อว่าการเคารพบูชารูปปั้นเนี่ยจะทำให้เราใกล้ชิด พระรัตนตรัยสิ่งเหล่านี้ ถามว่า มันมีหลักฐานไหม ถามว่ามันมีอะไรพิสูจน์ไหมก็ล้วนแล้วแต่เป็นการเชื่อทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นตราบใดที่มันไม่มีหลักฐานมันก็คือความเชื่อครับและคุณจะต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้มันคือส่วนหนึ่งที่อยู่ในศาสนาของคุณมันแยกไม่ออกเลยความจริงที่คุณปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้มันมีรากฐานหรือพื้นฐานมาจากความเชื่อเหล่านี้ มาจากความเชื่อเหล่านี้มาจากที่เราเชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะนั้นเป็นผู้ที่แบบยังไงมันวิเศษอะเกิดมาปุ๊บเดินได้7 ก้าวโตมาปุ๊บก็สงสัยสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็ หาความรู้ ด้วยตัวเองนำไปสู่การตรัสรู้แล้วก็ไปเห็นนิมิตอะไรมากมายซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้ความจริงที่เขาพูดออกมาให้เรานั้นนำมาใช้เนี่ยมันดูน่าเชื่อถือ เราก็เลยให้เครดิตท่านเชื่อในสิ่งที่ท่านสอนในเรื่องของพระเจ้าก็เหมือนกันครับ มันก็เป็นแบบนั้นศาสดาของเราก็มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มีสิ่งที่มนุษย์นั้น ไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสแล้วท่านนั้นสามารถที่จะเอามาพูดหรือเอามาพิสูจน์ให้เรานั้นรับรู้เราจึงให้เครดิตท่าน ว่าสิ่งที่ท่านนั้นเอามาสอนเนี่ยมาจากพระเจ้าที่แท้จริง แล้วทีนี้ในเมื่อต่างคนต่างก็อ้างเนี่ยก็อย่างที่เมื่อกี้ผมพูด ความเชื่อจะกลายเป็นความจริงได้ก็ต่อเมื่อมีหลักฐานพิสูจน์ ทีนี้เราก็จะต้องมาพิสูจน์ว่าแล้วศาสนาไหนคือศาสนาที่แท้จริงทำไมศาสดาถึงเห็นสิ่งที่มันตรงกันอย่างเช่นนรกสวรรค์ มันเกิดอะไรขึ้น อย่างในศาสนาอิสลามเนี่ยเราไม่แปลกนะครับเพราะว่า ศาสดานั้น ไม่ว่าจะเป็นชนกลุ่มไหนเนี่ย พระองค์บอกชัดเจนว่าพระองค์นั้นทำให้มนุษย์นั้นออกไปเป็นเผ่าพันธุ์แล้วก็ได้ส่งศาสนทูตเนี่ยไปสอนสั่งพวกเขาให้รำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าให้รู้ถึงที่มาของเขาว่าเขามาจากพระเจ้าให้เขานั้นยึดสายเชื่อของพระองค์ไม่หลงไปกับสิ่งยั่วยวนหรืออำนาจมืด เราไม่แปลกครับแต่พวกคุณไม่ยอมรับว่าสิ่งนี้มาจากพระเจ้า ซึ่งจริงๆเราเองก็บอกกับพวกคุณแล้วว่าให้พวกคุณมาพิสูจน์ว่าความเชื่อของเราคือความจริงยังไงมันมีอยู่ในคัมภีร์อยู่แล้วมันสามารถที่จะพิสูจน์ได้อย่างณเวลานี้ก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้ แต่คนเราเราจะต้องเข้าใจนะครับเวลาที่เราเกลียดชังอะไรบางอย่างเนี่ย เราจะสร้างเกราะอะไรบางอย่างมาปิดกั้นหัวใจตัวเองไม่ใช่เราไม่ยอมรับเราไม่ยอมรับฟังด้วยซ้ำหรือเรารับฟังแต่ถ้าหากว่ามันไปขัดกับผลประโยชน์ของเราเราก็จะต่อต้านมันเราก็จะมองว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ทั้งที่จริงนั้นหัวใจเราอะไม่ได้อิงอยู่กับ สัจธรรมแต่ไปอิงอยู่กับผลประโยชน์ของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมอยากจะให้คุณได้คิดนะครับว่าศาสนาพุทธไม่ได้ตั้งอยู่บนความจริง แต่ตั้งอยู่บนความเชื่อ เช่นเดียวกับที่คุณนั้นบอกว่าศาสนาเราตั้งอยู่บนความเชื่อเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดจุดใดจุดหนึ่งแล้วก็ผูกขาดว่าเป็นของตัวเองแล้วคือความจริงไม่ใช่ครับ คุณกำลัง ลำเอียงถ้าแบบนี้คุณกำลังลำเอียงคุณไม่ได้อยู่บนความยุติธรรม